บรรยากาศที่โรงเรือนก่อนคือที่เนี่ยไม่ใช่โรงเรือนหน้าใหม่นะครับคุณผู้ชมที่เขาเปิดกันมาอยู่ 6 ปีแล้วด้วยกัน เมื่อก่อนเขาทำพวกเห็ดนางฟ้ามานะครับ อยู่ที่บ้านท่าพญาตำบลท่าพญาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ เป็นฟาร์มเห็ดชื่อฟาร์มเห็ดโคนน้อยท่าพญาพอทำเห็ดนางฟ้าไปเรื่อยๆเนี่ยก็ไปศึกษาเห็ดชนิดอื่นบ้างนะครับด้วยตัวเองทุกอย่างทำทุกอย่างจนกระทั่งว่ามีคนมาบอกว่าลองเพาะเห็ดโคนน้อยดูแล้วตอนนั้นที่ตรังที่ภาคใต้ยังไม่มีใครรู้จักเห็ดโคนน้อยแบบนี้ด้วยเขาก็เลยลองเพาะออกมาเพาะได้เนี่ยเหมือนเริ่มเลยลองแจกให้เพื่อนบ้านกินฟรีกันก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ทุกคนบอกเฮ้ยมันอร่อยมากเลยพออร่อยทีนี้เริ่มมาสั่งซื้อกลายเป็นว่าขายดิบขายดีแล้วก็เพาะกันอย่างจริงจังตั้งแต่ตอนนั้นมาเลย
คือกระบวนการทำเห็ดโคนเนี่ยนะคะมีรายละเอียดเยอะนะคะนี่ที่เห็นในภาพข่าวนี้นะคะเขาสามารถที่จะผลิตก้อนเชื้อเห็ดเองได้นะคะแล้วก็บอกว่าการทำก้อนเชื้อเห็ดโคนน้อยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะก้อนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะให้ผลผลิตได้มากประมาณ 15-16 วันเลยทีเดียวนะคะทยอยเก็บไปได้เรื่อยๆที่เราเห็นเนี่ยนะคะเปิดดอกขึ้นมานะคะจะสามารถที่จะเก็บเห็ดได้แบบว่าเกือบวันเว้นวันเลยนะคะทีนี้พอเขาเก็บมาได้เรื่อยๆเลยนะคะยอดสั่งซื้อก็มีเข้ามาทั้งตัวเห็ดด้วยนะคะตัวก้อนเชื้อเห็ดอีกด้วยก็สามารถที่จะขายได้เช่นเดียวกันเป็นการต่อยอดกิจการดูสิคะดอกเห็ดโอ้โหน่ากินมากเลย
ครับ ครับ แล้วเอาไอ้ก้อนเนี่ยไปเพาะเองที่บ้านเราก็ได้เหมือนกันถ้าเราไปซื้อมาแบบเป็นชุด
ใช่ ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณลัคนากันค่ะ
เพราะว่าโควิดนี้พี่อยู่ได้กับเห็ดมา ปีนึงก็ว่าได้คือเมื่อก่อนจากขายของ เมื่อก่อนไปขายของ5 วันทำเห็ด2 วัน เดี๋ยวนี้ของขาย2 วันทำเห็ด5 วัน และ2 วันที่ไปขายก็คือเอาเห็ดไปขายไม่ได้ไปขายสินค้าอย่างอื่นแล้ว แล้วก็เหมือนกับว่าตอนที่เราส่งไอ้ผลผลิตที่ส่งเขาเราก็เป็นเงินที่แบบว่าหมุนเวียนแล้วก็ไอ้ตอนที่ออกไปขาย2 วันเราก็ได้เงินส่วนนั้นมาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว แล้วทุกคนในบ้านก็ได้มีงานทำกันทุกคน แถมเนี่ยใกล้ๆบ้านเขาก็ได้มีรายได้กับเราค่ะ เพราะว่าเราก็ต้อง มีทีมงานมาช่วยด้วย
เห็ดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งถ้าจะขายแบบสดต้องขายให้ได้ใน 24 ชั่วโมงมันถึงจะอร่อยที่สุดแต่ว่าถ้าจะอบแห้งก็ได้เหมือนกันนะครับนี่มีตู้มาอบแบบนี้ก็คือเอาดอกเห็ดมาฉีกเป็นเส้นๆก่อนแล้วก็อบด้วยความร้อนประมาณ
ค่ะ
4-6 ชั่วโมงแล้วก็ขายใส่ถุงได้เลยถ้าอบแห้งเนี่ยกิโลละ1,000นะครับแต่ว่าถ้าแบบสดเนี่ยกิโลกรัมละ100 บาทตอนนี้รายได้ต่อเดือนนะครับประมาณสัก 30,000 จนถึง 60,000 บาทเหมือนกันแล้วก็เตรียมว่าจะขยายโรงเรือนเพาะเห็ดเพิ่มเติมแล้วเพราะว่ามันขายดีจริงๆ